อัคคีและโลหิต นิมิตแห่งมังกร สิ้นสุดฤดูร้อน เมื่อเหมันนั้นคืบคลาน ครอบครัวและหน้าที่ เกียรติที่มีเชื่อมประสาน โกรธาไร้เทียมทาน ดุจพายุแห่งแดนดิน สูงส่งสุดเวหา เกียรติแห่งข้าผู้โผบิน ปล้นชิงทุกสิ่งสิ้น มิขุดดินปลูกสิ่งใด จงฟังเสียงข้าคำราม สิงโตงามบนธงไสว งอกงามและเติบใหญ่ กุหลาบไซนั้นสีทอง ไม่คุกเข่า ไม่หักโค่น ไม่อ่อนโอน แตกเป็นสอง ถ้อยวลีเป็นครรลอง แห่งตระกูลและตัวตน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรานักขับลำนำและเมสเตอร์แห่งปราสาท Movies Dinner กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำกล่าวของแต่ละตระกูลในโลกของลำนำน้ำแข็งและไฟ ทั้งจากซีรีส์ Game of Thrones และก็ House of the Dragon มาดูกันว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำกล่าวประจำของแต่ละตระกูลนั้นคืออะไร และทำไมถึงต้องมีคำกล่าวเช่นนี้ โดยเราจะเน้นไปที่เหล่าตระกูลใหญ่นะคะ หรือว่า The Great House ซึ่งเป็นผู้ปกครองสูงสุดในแต่ละดินแดน แล้วก็รวมถึงตระกูลอื่นๆที่โดดเด่นด้วยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะขออ้างอิงคำพูดจากหนังสือ แล้วก็จากเว็บไซต์ The Wiki of Ice and Fire โดยนำมาแปลให้เข้ากับบริบทของเรื่องราวในแบบฉบับของพวกเราเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ในดินแดน Westeros หรือว่าเจ็ดราชอาณาจักร อันเป็นดินแดนหลักในซีรีส์ Game of Thrones เนี่ย จะมีธรรมเนียมสำคัญอยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือแต่ละตระกูลจะมีคำกล่าวประจำตระกูลที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกตัวตนของตนเอง เรามาเริ่มกันที่ตระกูลที่เป็นผู้พิชิตเจ็ดอาณาจักร นั่นก็คือตระกูล Targaryen ซึ่งคำกล่าวของพวกเขาก็คือ Fire and Blood หรือว่าไฟและโลหิต ตระกูล Targaryen นั้นภาคภูมิใจเสมอกับสองสิ่งค่ะ นั่นคือสายเลือดวาลีเรียโบราณที่ถูกนับถือดุจทวยเทพ และความสามารถในการควบคุมมังกร เปลวไฟที่มีชีวิต ซึ่งเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในโลกของลำนำน้ำแข็งและไฟ พวกเขามีดวงตาสีม่วง มีผมสีเงิน สามารถทนความร้อนได้ดี และขี่มังกรได้ ไฟและเลือดจึงเป็นคำกล่าวติดปากของตระกูลนี้มาตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังอยู่ใน Dragonstone และเมื่อพวกเขาเลือกที่จะพิชิตดินแดน Westeros ดินแดนที่พวกลอร์ดและพระราชาทั้งหลายต่างก็มีธงประจำตระกูลและก็มีคำกล่าวที่บ่งบอกตัวตน พวกเขาจึงใช้ธงมังกรสามหัวสีแดงบนพื้นสีดำและคำกล่าว Fire and Blood เป็นคำกล่าวประจำตระกูล Targaryen มานับตั้งแต่ตอนนั้น อีกหนึ่งตระกูลนะคะที่มีสายเลือดวาลีเรียโบราณ แล้วก็มีความใกล้ชิดกับตระกูล Targaryen นั่นคือตระกูล Velaryon แห่งดริฟมาร์ก เดิมทีคำกล่าวของตระกูล Velaryon นั้นไม่มีบันทึกอยู่ในหนังสือชุด A Song of Ice and Fire แต่ว่ามีข้อมูลจาก The Semi-Canon Source The Citadel ค่ะ ที่ระบุไว้ว่าคำกล่าวของตระกูล Velaryon คือ The Old The True The Brave เก่าแก่ จริงแท้ กล้าหาญ ซึ่งมันก็ตรงกับลักษณะนิสัยแล้วก็การที่สายเลือดของพวกเขาเนี่ยเก่าแก่ในระดับเทียบเคียงได้กับตระกูลมังกร เราได้กล่าวถึงตระกูลผู้มีสายเลือดแห่งวาเลเรียโบราณไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูดินแดนต่างๆใน 7 อาณาจักรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ The North หรือว่าแดนเหนือ ดินแดนแห่งปฐมบุรุษที่สายเลือดและก็ทวยเทพองค์เก่า ยังคงได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนานในตัวตนของพวกเขา ตระกูลแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยคงจะเป็นตระกูลอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากตระกูล Stark แห่งวินเทอร์เฟล ตระกูลผู้ปกครองแดนเหมันที่มีสัญลักษณ์เป็นหมาป่าโลกัน หรือ Dire Wolf และคำกล่าวที่ว่า Winter's coming ฤดูหนาวกำลังมา Stark แทบจะเป็นตระกูลเดียวเลยค่ะที่คำกล่าวของพวกเขานั้นไม่ได้อวดอ้างความเป็นตัวตนหรือว่าความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเอง หากแต่เป็นคำพูดเตือนใจทุกคนให้พร้อมรับมือกับศัตรูที่แท้จริงของแดนเหนือ นั่นก็คือฤดูหนาว และก็ความอดอยาก เพราะว่าฤดูหนาวในแดนเหนือเนี่ยคือความโหดร้ายอย่างแท้จริงค่ะ สัตว์เลี้ยงของพวกเขาจะตาย อาหารจะเริ่มหมดลง คนแก่จะบอกลูกหลานว่าจะออกไปล่าสัตว์ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วคือการออกไปตายกลางความหนาว เลือกที่จะจากไปเพื่อลดภาระปากท้อง ผู้ชายที่ยังมีแรงทำงานก็จะเดินทางลงใต้ และทิ้งอาหารที่เหลือเอาไว้ให้ลูกเมีย บางครั้งพวกเขาก็จะจับดาบสู้รบในสงครามจนตาย และทั้งหมดอยู่ใต้การดูแลของตระกูล Stark และนั่นจึงเป็นที่มาของคำกล่าวติดปากของตระกูลนี้ที่ว่า Winter's coming Stark เคยเป็นกษัตริย์ที่ปกครองแดนเหนือมาอย่างยาวนานค่ะ และการปกครองดินแดนที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรทำให้พวกเขานั้นเด็ดขาด และบางครั้งก็ดูเหมือนใจเย็นชา แต่แท้ที่จริงแล้วพวกเขาคือผู้ปกครองที่มีความเที่ยงธรรม และก็ดูแลผู้คนใต้ปกครองด้วยหัวใจของผู้นำเสมอ และด้วยความที่พวกเขารู้ถึงความโหดร้ายของฤดูหนาว พวกเขาจึงให้ความสำคัญกับหน่วยพิทักษ์ราตรีมาโดยตลอด เพราะพวกเขาตระหนักถึงสิ่งที่อันตราย ที่อยู่เลยออกไปนอกผากำแพง ตระกูลอื่นๆ ภายใต้การปกครองของลอร์ดแห่งแดนเหนือ ก็มีอยู่หลายตระกูลค่ะที่มีคำกล่าวที่โดดเด่น ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลบอลตันแห่งเดรดฟอร์ดที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Our blades are sharp มีดของเราคมกริบ อันเนื่องจากตระกูลนี้นิยมที่จะถลกหนังศัตรูทั้งเป็นค่ะ และในอดีตก็มีพระราชาจากตระกูล Stark หลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของคมมีดเหล่านั้น ลือกันว่าพวกบอลตันเนี่ยยังคงเก็บหนังที่ถลกออกมาเอาไว้ในห้องลับใต้ปราสาทเดดฟอร์ด และธงของพวกเขาเองก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนที่ถูกถลกหนัง ซึ่งบ่งบอกถึงการกระทำเหล่านี้ อีกตระกูลในแดนเหนือที่โดดเด่นก็คือตระกูลคาร์ Stark แห่งคาร์โฮลด์ ตระกูลนี้มีสายเลือดร่วมกับตระกูล Stark ค่ะ พวกเขาสืบเชื้อสายมาจากคาร์ลอน Stark สัญลักษณ์บนธงของพวกเขาเป็นรูปพระอาทิตย์สีขาว ที่สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า The Sun of Winter หรือว่าอาทิตย์แห่งฤดูหนาว และอีกหนึ่งตระกูลสำคัญนะคะในแดนเหนือที่มีบทบาทอย่างมากในซีรีส์ Game of Thrones นั่นก็คือตระกูลมอร์มอนต์แห่งแบร์ไอแลนด์ตระกูลนี้มีสัญลักษณ์เป็นหมีตัวใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่บนพื้นสีเขียว และคำกล่าวของพวกเขาก็คือ Here we stand เรายืนหยัดอยู่ที่นี่ นั่นก็เพราะว่าเกาะหมีนั้นแสนจะทุรกันดารค่ะ อาหารหายาก อากาศหนาวเหน็บ แล้วก็เปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา ผู้คนในเกาะหมีจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง และยืนหยัดต่อสู้กับความยากลำบากอยู่เสมอ ส่วนตระกูลอื่น ๆ ที่เหลือในแดนเหนือก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลฮอนวูดแห่งฮอนวูดที่มีคำกล่าวคือ Righteous in Wrath ความชอบธรรมในความโกรธา ตระกูลเซวินแห่งเซวินแคสเซิลที่มีคำกล่าวคือ Hunt and Ready เฉียบขาดและเตรียมพร้อม ตระกูลฟลินต์แห่ง Widow's Watch ที่มีคำกล่าวคือ Ever Vigilant ระแวดระวังอยู่เสมอ และตระกูล Tallhart แห่ง Torrhen's Square ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Proud and Free ภาคภูมิและเสรี ถัดจากแดนเหนือลงมาก็คือ Riverlands หรือว่าแดนลุ่มน้ำ ดินแดนที่ตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดิน Westeros และก็เป็นดินแดนที่เผชิญศึกมากที่สุดใน 7 อาณาจักรค่ะ ตระกูลผู้ปกครองดินแดนนี้คือตระกูล Tully แห่งริเวอรัน ที่สืบเชื้อสายปฐมบุรุษมาตั้งแต่ยุคก่อนการพิชิต พวกเขามีสัญลักษณ์เป็นรูปปลาเทรากระโจน กับคำกล่าว Family Duty Honor ครอบครัว หน้าที่ เกียรติยศ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลนะคะที่มีคำกล่าวที่น่าสนใจ ผู้ปกครองแดนลุ่มน้ำผู้ซึ่งไม่เคยเป็นราชา ตระกูล Tully ให้ความสำคัญกับทั้ง3สิ่งในคำกล่าวของพวกเขา เราจะสังเกตได้จากลักษณะของตัวละครในตระกูลนี้ที่มักจะรักครอบครัว ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเอง เรื่องราวของพวกเขาสะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนในตัวละครอย่างฮอสเตอร์ Tully ที่เมื่อครั้งการก่อกบฏของโรเบิร์ต ฮอสเตอร์ได้เลือกอยู่ข้างเดียวกันกับฝ่ายกบฏ ในตอนที่บราเทียนและก็ Stark ก่อการปฏิวัติ นั่นเพราะเขาให้ลูกสาวทั้งสองคนแต่งงานกับ Stark และก็ Arryn เท่ากับว่าเป็นการผูกโยงสองตระกูลใหญ่ไว้ในครอบครัวของเขา เช่นเดียวกันกับลูกสาวของฮอสเตอร์ Tully อย่างแคทลิน Tully ค่ะ ที่ยอมแต่งงานกับเน็ด Stark ตามหน้าที่ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแทบไม่รู้จักเขาเลยก็ตาม และเธอก็ยังทำหน้าที่ต่อครอบครัว ด้วยการยอมปล่อยเชลยคนสำคัญอย่างเจมี่ Lannister เพื่อแลกกับความหวังเพียงเล็กน้อยที่พวก Lannister จะปล่อยตัวลูกสาวทั้งสองคนของเธอ Family Duty Honor จึงเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงตัวตนของคนตระกูลนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ และตระกูลอื่นๆ ภายใต้การปกครองของลอร์ดแห่งแดนลุ่มน้ำ ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลมาลิสเตอร์แห่งซีการ์ดที่คำกล่าวของพวกเขาคือ above the rest เหนือกว่าผู้อื่น ตระกูลมูทันแห่งเมเดนพูกับคำกล่าวที่ว่า wisdom and strength ปัญญาและความแข็งแกร่ง และตระกูลไพเพอร์แห่งพิงค์เมเดนที่มีคำกล่าวคือ brave and beautiful กล้าหาญและงดงาม จาก Riverlands หรือว่าแดนลุ่มน้ำมาทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ดินแดนนี้คือ The Vale หรือว่าแดนหุบเขาค่ะ ซึ่งปกครองโดยลอร์ดแห่งตระกูล Arryn คำกล่าวของพวกเขาคือ as high as honor สูงยิ่งดังเกียรติยศ ปราสาทเอียรี่ของพวกเขาสูงจากพื้นดินมากจนไม่มีกองทัพใดเคยบุกบั่นไปจนถึง เล่ากันว่าในยุคของวีรบุรุษ ชาวแอนดาวที่เป็นต้นตระกูล Arryn ได้ขี่นกเหยี่ยวตัวยักษ์ สัตว์ที่ครั้งหนึ่งอาจเคยมีอยู่จริง เข้ามาพิชิตดินแดนหุบเขา และตระกูล Arryn ก็ขึ้นเป็นราชาสูงสุดแห่งดินแดนนี้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงยุคของเอกอนผู้พิชิต ซึ่งก็เป็นที่มาของสัญลักษณ์ของพวกเขาค่ะ นั่นก็คือนกเหยี่ยวและดวงจันทร์ พวกเขาภาคภูมิใจในเกียรติยศของตัวเอง เพราะพวกเขามีโอกาสได้สมรสกับสายเลือดมังกรถึง 3 ครั้ง และเอมมา Arryn ก็ยังได้รับเกียรติสูงสุดในฐานะราชินีแห่ง 7 อาณาจักร ซึ่งราชินีเอมมาคนนี้ก็คือแม่ของเรนิราภรรยาคนแรกของพระราชาวิเซริสในซีรีส์ House of the Dragon นั่นเองค่ะ ส่วนตระกูลอื่น ๆ ที่อยู่ใต้การปกครองของลอร์ด Arryn ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลรอยส์แห่งรูนสโตน ผู้ที่เคยเป็นถึงราชาแห่งสำริดซึ่งคำกล่าวของพวกเขาคือ We remember เราจดจำ ตระกูลเรดฟอร์ดแห่งเรดฟอร์ดที่มีคำกล่าวคือ as strong as stone แข็งแกร่งดังหินผา ข้ามมาที่ฝั่งทะเลอาทิตย์อัสดง หรือว่า The Sunset Sea กันบ้างค่ะ ซึ่งในทะเลอาทิตย์อัสดงนี้จะมีหมู่เกาะหนึ่งค่ะ ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแดนลุ่มน้ำ นั่นก็คือ Iron Islands หรือว่าหมู่เกาะเหล็ก ซึ่งปกครองโดยตระกูล Greyjoy พวกเขามีคำกล่าวที่บ่งบอกตัวตนได้อย่างเด่นชัด นั่นก็คือ we do not sow เราไม่หว่านเมล็ด เพราะว่าพวกเขาเป็นตระกูลโจรสลัด ซึ่งเป็นที่หวาดกลัวมากที่สุด พวกเขาคือนักปล้นโดยสายเลือด ผู้เก็บเกี่ยวผลผลิตของคนอื่น และมีประเพณีอันโหดเหี้ยมเกี่ยวกับการบุกปล้น พวกเขาไม่ทำอาชีพอื่นนอกจากเดินเรือแล้วก็ปล้นชิง เด็กๆบนเกาะนี้จะเติบโตขึ้นมาโดยมองว่าการปล้นฆ่าเป็นเรื่องปกติ พวกเขาใฝ่ฝันจะได้กรรเชียงเรือแล้วก็เป็นโจร คนที่ได้เป็นนายเรือของตัวเองและออกปล้น ถือเป็นเกียรติสูงสุดของพวกเขา ทวยเทพที่พวกเขานับถือก็คือเทพจมน้ำ และพวกเขาปรารถนาอย่างยิ่งที่จะตายในท้องทะเล เพื่อได้ลงไปสู่ท้องพระโรงแห่งวารี เราไม่หว่านเมล็ด จึงมีความหมายว่าพวกเขาจะไม่เสียเวลาสร้างสิ่งใด หากอยากได้ เขาจะปล้นชิงมาเท่านั้น จากหมู่เกาะเหล็กลงมาทางใต้เลียบชายฝั่งทะเลอาทิตย์อัสดง ดินแดนนี้คือ Westerlands หรือว่าแดนตะวันตก ดินแดนที่ปกครองโดยลอร์ดผู้สืบเชื้อสายชาวแอนดาล และได้ชื่อว่าเป็นลอร์ดที่น่าเกรงขามที่สุดในหนังสือชุด A Song of Ice and Fire ผู้เป็นที่มาของบทลำนำ The Rains of Castamere อย่าง Tywin Lannister แห่ง Casterly Rock ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Hear me roar จงฟังข้าคำราม ถ้าจะมีตระกูลไหนที่มีคำกล่าวที่ชัดเจนว่ามีไว้สำหรับข่มคนอื่นเนี่ย ก็คงจะเป็นตระกูล Lannister นี่แหละค่ะ โดยพวกเขามีสัญลักษณ์ประจำตระกูลเป็นราชสีห์ทองคำบนพื้นสีแดง และก็ยังมีนิสัยที่สืบทอดกันมาว่าคนตระกูลนี้ หากเพื่อความยิ่งใหญ่แล้วพวกเขาทำได้ทุกอย่าง โดยไม่เลือกวิธีการ พวกเขาอ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากแลนผู้แสนฉลาด หรือว่า Lann the Clever ผู้ที่ยึดปราสาทแคสเตอรี่ร็อกมาจากตระกูลแคสเตอรี่ด้วยเล่ห์กล แล้วก็ปกครองในฐานะตระกูล Lannister มานับตั้งแต่นั้น ตระกูลนี้ร่ำรวยเพราะว่าเป็นเจ้าของเหมืองทองขนาดใหญ่ อีกทั้งพวกเขายังปล่อยเงินกู้ให้กับตระกูลอื่นๆ แม้แต่บัลลังก์เหล็กเองก็ยังเป็นหนี้พวก Lannister อยู่หลายครั้งในแต่ละยุคสมัย และด้วยความร่ำรวยนี้เองทำให้พวกเขายังมีคำกล่าวติดปาก ที่คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นคำกล่าวประจำของตระกูล Lannister เพราะว่านำมาพูดกันบ่อยมาก นั่นก็คือ A Lannister always pays his debts. Lannister จ่ายหนี้เสมอ ตระกูลที่อยู่ใต้ปกครองของ Lannister ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลเครกฮอลแห่งเครกฮอลที่มีคำกล่าวคือ None so fierce ดุร้ายกว่าใคร ตระกูลมอร์แบนแห่งแอชมาร์กกับคำกล่าว Burning Bright ลุกไหม้อย่างโชติช่วง ตระกูลซาสฟิลด์แห่งซาสฟิลด์ที่มีคำกล่าวว่า True to the mark แน่วแน่ในจุดมุ่งหมาย ตระกูลสวิฟต์แห่งคอนฟิลด์กับคำกล่าวที่สั้นแต่ได้ใจความ Awake Awake จงตื่น จงตื่น และตระกูลเวสต์ลิงแห่ง The Crag ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Honor not honors เกียรติยศหาใช่ยศศักดิ์ จากฝั่งตะวันตกของ Westeros ข้ามมาที่ฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะ มาที่ The Narrow Sea หรือว่าทะเลแคบ และดินแดนที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ คือดินแดนดั้งเดิมของผู้ยุติประวัติศาสตร์การปกครองอันยาวนานของตระกูล Targaryen อย่างตระกูลบราเธียนแห่ง Storm's End ผู้ปกครอง Stormlands หรือแดนพายุ ตระกูลบราเธียนมีคำกล่าวซึ่งเป็นคำกล่าวที่ได้รับสืบทอดมาจากตระกูลดารันดอน นั่นก็คือ Ours the Fury เราคือความโกรธา ซึ่งทั้งสองตระกูลนี้ก็เคยได้ทั้งฆ่าฟันและแต่งงานกันมาแล้วในยุคของเอกอนผู้พิชิต โอริสบาราเธียนน้องชายนอกสมรสของเอกอนผู้พิชิต เอาชนะพระราชาอากิแลกแห่งตระกูลดารันดอนลงได้ และรับเอาลูกสาวของเขามาเป็นภรรยา นอกจากนั้นแล้วโอริสบาราเธียนก็ยังรับเอาธงกวางสวมมงกุฎและคำพูด Ours the Fury มาจากตระกูลดารันดอนด้วย ซึ่งความจริงแล้วมันก็บ่งบอกตัวตนของคนตระกูลนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมักจะโกรธแล้วก็เดือดดาลอยู่เสมอ ไม่ว่าในยุคสมัยใด มีคนกล่าวกันว่าอารมณ์ของคนตระกูลบราเธียนเนี่ยรุนแรงไม่ต่างจากดินแดนแห่งพายุของพวกเขาที่ถูกฝนกระหน่ำอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ตระกูลในแดนพายุที่อยู่ใต้การปกครองของบราเธียนก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลคารอนแห่งไนท์ซองที่คำกล่าวของพวกเขาคือ No song so sweet ไม่มีลำนำใดที่ไพเราะ ตระกูลเพนโรสแห่ง Parchment ที่มีคำกล่าวว่า Set down our deeds จารึกวีรกรรมของเรา มาต่อกันที่ดินแดนที่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดใน 7 อาณาจักรค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ The Reach หรือว่าแดนใต้ ที่ปกครองโดยตระกูล Tyrell แห่ง High Garden ดินแดนนี้มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าสามารถเพาะปลูกพืชพันธุ์ได้แทบทุกชนิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ตระกูล Tyrell ภาคภูมิใจ และอวดอ้างมันผ่านคำกล่าวของพวกเขาที่ว่า growing strong งอกงามอย่างแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าตระกูล Tyrell จะไม่เคยเป็นราชานะคะ แต่ว่าพวกเขาก็อ้างว่าตัวเองนั้นสืบเชื้อสายมาจากการ์ธกรีนแฮนด์วีรบุรุษในยุคก่อน ซึ่งดินแดนของพวกเขาก็อุดมสมบูรณ์และก็ร่ำรวยมาก ไม่แพ้พวก Lannister ที่มีเหมืองทองเลยทีเดียว อาหารของพวกเขาบริบูรณ์ ผู้คนอิ่มหนำอ้วนท้วนและก็งดงาม ปราสาทไฮการ์เดนของพวกเขาคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีเสน่ห์ ตระกูล Tyrell แทบไม่เคยต้องขอความช่วยเหลือจากใครในด้านทรัพยากรเลยค่ะ Growing Strong จึงเข้ากันได้ดีกับสัญลักษณ์กุหลาบทองคำที่งอกงามอย่างแข็งแกร่ง เป็นตระกูลที่ทั้ง7อาณาจักรต่างก็ยำเกรงและก็อยากผูกสัมพันธ์ด้วย เว้นก็แต่ที่ดอน ตระกูลอื่นๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของ Tyrell ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูล Hightower แห่ง The Hightower ซึ่งเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่และก็ทรงอำนาจไม่แพ้ Tyrell แห่ง High Garden เลย พวกเขาปกครองโอทาวน์ดินแดนแห่งความรู้ของเหล่าเมสเตอร์และศาสนาแห่งทวยเทพทั้ง7จึงไม่น่าแปลกใจค่ะที่พวกเขาจะเลือกใช้คำกล่าว We light the way เราคือแสงนำทาง เพราะพวกเขาเปรียบเทียบตัวเองเป็นดั่งแสงแห่งปัญญาและศรัทธาของคนทั้งอาณาจักร อีกหนึ่งตระกูลในแดนใต้ที่มีคำกล่าวอันโด่งดัง ก็คือตระกูล Tarly แห่งฮอร์นฮิลที่คำกล่าวของพวกเขาคือ first in the battle แนวหน้าในการรบ ส่วนตระกูลอื่นๆ ในแดนใต้ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลแอชฟอร์ดแห่งแอชฟอร์ดที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Our sun shines bright แสงอาทิตย์ของเราส่องสว่าง ตระกูลบีสบิรีแห่งฮันนี่โฮลด์กับคำกล่าวที่ว่า Beware our sting จงระวังเหล็กในของเรา ตระกูลบาวเวอร์แห่ง Black Crown ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Death before disgrace ยอมตายก่อนขายหน้า ตระกูลฟอสเวย์แห่งไซเดอร์ฮอลล์กับคำกล่าว A Taste of Glory รสชาติของความรุ่งเรือง ตระกูลแมรี่เวเธอร์แห่ง Long Table ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ Behold our bounty จงมองดูความอุดมสมบูรณ์ของเรา และตระกูลโอ๊คฮาร์ตแห่ง Old Oak ที่มีคำกล่าวคือ Our roots go deep รากเราหยั่งลึก และดินแดนสุดท้ายในแผ่นดิน Westeros ซึ่งเป็นดินแดนเดียวที่แม้แต่มังกรก็ไม่อาจพิชิต นั่นคือดอร์น ดินแดนนี้ปกครองโดยตระกูล Martell แห่งซันสเปียร์ พวกเขาแสดงตัวตนอย่างชัดเจน ภายใต้คำกล่าวของพวกเขาที่ว่า unbound unbent unbroken ไม่ศิโรราบ ไม่อ่อนข้อ ไม่ถูกทำลาย ชาวดอนเป็นพวกหัวแข็งค่ะ เพราะว่าพวกเขาต้องต่อสู้กับสภาพอากาศที่ร้อนระดับทะเลทราย และแน่นอนว่าตระกูล Martell ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากองค์หญิงไนมีเรียผู้ห้าวหาญที่พาชาวรอยนาหนีพวกมังกรแห่งวาลิเรียโบราณมาด้วยเรือนับหมื่นลำนั้น ย่อมเป็นหนึ่งในผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาเป็นดินแดนเพียงหนึ่งเดียวใน7ราชอาณาจักรโบราณที่ไม่ถูกเอกอนพิชิต และกล้าหาญถึงกับลุกขึ้นต่อต้านพระราชามังกร ครั้งหนึ่งในยุคของเอกอนผู้พิชิต เรนิส Targaryen เคยขู่มีเรีย Martell เจ้าหญิงแห่งดอนเอาไว้ว่า หากชาวดอนไม่ยอมก้มหัวให้มังกร นางจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับไฟและเลือด อันเป็นคำพูดประจำตระกูลของ Targaryen Fire and Blood ซึ่งเจ้าหญิงมีเรียก็ตอบกลับนางไปด้วยคำพูดของตระกูล Martell ค่ะ นั่นก็คือ unbound unbent unbroken ไม่ศิโรราบ ไม่อ่อนข้อ ไม่ถูกทำลาย และนั่นเป็นการประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่า ชาวดอนอย่างพวกเขาไม่กลัวแม้แต่มังกร ตระกูลอื่นๆ ในดินแดนทะเลทรายภายใต้การปกครองของตระกูล Martell ก็ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลอลิเรียนแห่ง God's Grace ที่คำกล่าวของพวกเขาคือ No foe may pass ไม่มีศัตรูใดผ่านไปได้ ตระกูลฟอลเลอร์แห่ง Sky Reach กับคำกล่าวที่ว่า Let me soar ให้ข้าได้โบยบิน ตระกูลโจเดนแห่ง The Tor กับคำกล่าวที่ว่า Let it be written ให้มันได้ถูกจารึก ตระกูลยอนวูดแห่งยอนวูดกับคำกล่าว We guard the way เราพิทักษ์ทาง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำกล่าวของตระกูลต่างๆ ในโลกของ Game of Thrones พวกเราอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดนะคะ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยในหนังสือแทบไม่ได้กล่าวถึงเลย โดยข้อมูลส่วนใหญ่ที่พวกเราหามาได้เพิ่มเติมก็จะมาจากเว็บไซต์ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบคำกล่าวของตระกูลไหนกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือจะสนับสนุนพวกเราผ่านช่องทาง Super Thanks ก็สามารถทำได้ค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้พวกเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ